ยัง10 องศาอยู่เหรอ
สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัวค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่กิ่วแม่ปานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ยอดกิ่วแม่ปานนะคะ จากที่เราเดินเท้าขึ้นมาถึง ข้างบนยอดกิ่วนะคะ ว่าบรรยากาศยอดกิ่วเป็นยังไงบ้างนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศยอดกิ่วสดชื่นมากค่ะ เหมือนยืนอยู่ บนก้อนเมฆอะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ก็คือวันที่เราไปเนี่ยเราจะไปเจอหมอกเหมือนแบบทะเลหมอกเลยอะค่ะ เหมือนเดินอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ไปด้วยกันเลยค่ะ
Wow, what a view, Sherry.
มันก็สวยนี่
นี่จะเป็น ปุกเกี๊ยก หรือว่าเฟิร์นทนไฟ จะเป็นเขาเรียกว่าไข่งก ต้นไข่งก
หนูก็จะได้อะไรที่เขาไม่ได้กัน
เหมือนกันแต่ว่ามันเหมาะหนาก็เลยกินไม่กิน
มันอยู่ไกลเหรอคะ
ใช่ค่ะมันอยู่ไอ้ที่มันใกล้ๆก็มี
พอดีเดินคุยกับไกด์มาค่ะ
เพราะหนูชอบถ่าย
ก็เล่าให้ไกด์ฟังว่า คนที่บ้าน เขาสั่งให้มาถ่ายวิวถ่ายธรรมชาติ ห้ามมาถ่ายดอกไม้ ห้ามมาถ่ายใบหญ้า เพราะปกติเขาจะชอบถ่ายต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าในเมื่อไปไกลแล้วก็ไปเก็บเอาบรรยากาศอย่างอื่นมานะ อย่าไปเก็บเอาใบไม้มา
ก็จะถ่ายตัวเอง
เก็บเอาดอกไม้มา ไกด์เขาก็เลยหัวเราะค่ะ
เดี๋ยวเราเดินอีกทางนึงมันจะมี กุหลาบพันปีต้นเก่าแก่
ก็
สวยครับ
ต้องไปดูกุหลาบพันปีปะ
หาหน่อย
ก็ต้องไปดูกุหลาบพันปี
หาลูกพี่ดีกว่าง่ายดี
ไม่จริงๆมันจะต้องมีวิวแบบเนี่ยพอถ่ายไปมันจะเห็นไงพี่ใหม่เดี๋ยวให้ดู
แบบนู้นนะ
นะ
เนี่ยทางเนี้ย
เอาเนี่ย
เออ
ดูนะ
ค่ะธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติรอบตัว
สู้ๆหนาวมากเลยค่ะ
<laughs> เราถ่ายทิวไม่ได้เราก็ถ่ายคนนี่แหละ เนี่ยปกติมันจะเห็นเป็นทิวสวยหมดเลย เห็นบรรยากาศข้างล่างนะคะ เนี่ย ปกติเราจะเห็นบรรยากาศข้างล่าง แต่วันนี้ หมอกมันเยอะ
วันนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ชม วิวแม่แจ่มเมืองแม่แจ่มด้านล่างนะคะ แต่ว่า มันก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เหมือนเราอยู่ในท่ามกลางทะเลหมอกเลยค่ะ แบบ หมอกปลิวเป็นเม็ดๆๆๆเป็นละอองแบบกระทบหน้ากระทบอะไรเงี้ยค่ะ แบบปลิวเหมือนก้อนเมฆเลยค่ะ แบบคือปลิวเข้ามาหาเราอะค่ะ อากาศเย็นมากนะคะ ข้างล่างที่เรา จากข้างล่างอะอยู่ประมาณ 9 องศา ตอนนี้เรามาอยู่ข้างบนเนี่ย เห็นน้องที่มาด้วยกันเขาบอกว่าประมาณ 6-7 องศาพี่ เย็น คือเดินขึ้นมาไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ ระหว่างที่เราเดินอยู่ที่ ตรงแนวเขาข้างล่างนะคะ เราจะได้ยินเสียงยอดไม้ค่ะ คือลมแล้วก็หมอกปลิวอยู่บนยอดไม้ แต่ระหว่างที่เราเดินอยู่นะคะ เราไม่ได้ปะทะกับลมเลยนะคะ คือเหมือนแบบต้นไม้เขา โอบอุ้มเราไว้อะค่ะ แล้วพอเรามาถึงจุดตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นลานกว้างจุดบนยอดอะค่ะ เป็นจุดที่เหมือนเราเดินไปบนสัน เหมือนเราเดินบนสันเขาอะค่ะ ไต่ไปแล้วก็ชมวิวอะค่ะ ตอนนี้ต้นไม้ไม่มีแล้ว เราจะแบบปะทะกับลม ปะทะกับหมอก เหมือนเรายืนอยู่บนปุยเมฆอะไรประมาณนี้ คนที่ยืนอยู่บนปุยเมฆก็คงจะได้แบบบรรยากาศแบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ถึงไม่ได้ชมบรรยากาศเมืองแม่แจ่มแบบในรูปที่เราดู เขารีวิวมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ เรามายืนอยู่จุดนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง เราคิดว่า น้อยคนนะที่จะแบบมาเจอหมอก เจอ บรรยากาศแบบที่เราเจอ เราก็เลยคิดว่าอุ๊ยมัน โอเคอะค่ะ เราโอเคสำหรับเราเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องๆจากภูเก็ตอะค่ะ เพื่อนร่วมกรุ๊ปเดินทางเดียวกันค่ะ น่ารักมากๆค่ะ
แม่ปานค่ะ ข้างหน้าก้มหน่อยนะคะจะได้เห็นข้างหลัง ค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ
เย็นมากๆเลย
ค่ะ ภูเก็ตค่ะภูเก็ต
ขายของขายของ
ภูเก็ตอยู่นี่ค่ะ ค่ะ ภูเก็ตภูเก็ต นี่ก็ภูเก็ตค่ะ สุราษฎร์ค่ะ ภูเก็ตภูเก็ต เย้ ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตสู้สู้ภูเก็ตสู้ตาย
เนี่ยค่ะ เรามาถึงจุด ชมกุหลาบพันปีกันแล้วค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของ การชม ยอดกิ่วแม่ปานครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าสวยมากค่ะ กุหลาบพันปีสวยมาก ที่นี่สวยมากค่ะ ช่วงที่เราไปนี่ก็แบบกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ ตลอด แนวสันเขาค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
พี่นำไปก่อนก็ได้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะจะอยู่กับกลุ่มข้างหลังนี่แต่กลุ่มไหน
ถ่ายว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เมื่อกี้เสียงเข้า
มาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรมาดูหมอก เฮ้ย
พี่ดิหนูจะถ่ายตัวเองก่อนนะ
แล้วจ๋าแกพูดได้น่ารักว่ะ
อย่าเพิ่งมีเสียงพี่ดิ
ต่อไม่มี
เพิ่งพี่ไม่แป๊บนึงเงียบก่อน ถ่ายตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
อ๋อ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ใครพาฉันมา
เอามุมนี้ตรงนี้มันทางเดิน
คือหลังที่ถ่ายจะไปลงเฟซ ใครพาฉันมาที่นี่ เอาไง
คือก็เดิน
ถ่ายเหรอ
ถ่ายรูป
เอาพี่ถือก่อนดิ จับก่อนดิจับก่อนดิเดี๋ยวเอามือเข้าก่อน เอามือเข้า นะ ไม่รู้เนี่ยเอามือปิด
ท่านี้ เดี๋ยวขอไปลงช็อตนะภาพตั้งแบบลงช็อต
ไม่หนาวเลยค่ะที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ ลมเบาๆไม่หนาวนะคะที่นี่ไม่หนาวค่ะ
ขอเข้าไปได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ หนาวไหมคะคุณใหม่
หนาวไม่หนาวค่ะ ไม่หนาวเลยค่ะไม่หนาว
พัดลมนะคะ อ้อมหัวนะคะ
วิวนั่นมากเลย นี่ กิ่วแม่ปานค่ะ ไม่หนาวเลย
ลมเป็นไงคะ
ลมเบาๆค่ะลมเบาๆน้ำมูกกระจายค่ะไม่น้ำมูกไม่ค่อยไหล น้อยแล้วนะคะตอนนี้ได้